สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พี่น้องคะเมื่อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวยซอง ห้าหมื่น บาทนะคะตองงวดกันไปเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางหวยซอง ห้าหมื่น บาทสุดนี้นะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้าสามตัวโตดหกเก้าสองนะคะแล้วก็เข้าศูนย์ศูนย์สุดนี้เพิ่นสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาแนวทางมื้อนี้นะคะต่องวดของหวยซอง ห้าหมื่น บาทค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันค่ะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้าคุณแม่ วันนี้มาถามหวยซองนะคะแม่
จ้า
มามาแล้วนะแม่
ก็ได้แล้ว
ค่ะแม่
จ้าหลักร้อย
ค่ะ
หลักร้อยมีเก้า
ค่ะ
มีสี่
ค่ะ
มีห้า
ค่ะ
มีศูนย์
ค่ะ
มีหก
ค่ะ
วงไปที่ห้า
วงไปที่ห้าค่ะ
จ้ะหลักสิบ
ค่ะ
มีสอง
ค่ะ
สาม
ค่ะ
สี่
สี่ค่ะ
ห้า
ห้าค่ะ
แปด
แปดค่ะ
วงไปที่สี่
ค่ะ
หลักหน่วย
หลักหน่วยค่ะ
เก้า
เก้าค่ะ
ศูนย์
ศูนย์ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
สอง
สองค่ะ
หก
หกค่ะ
วงไปที่เก้าแล้วก็วงไปที่หกมันมาแบบนี้
อ๋อค่ะแม่ได้ค่ะ
อืมมาแบบนี้
จ้ะ
อันนี้คิดว่าไม่แน่นะอาจจะออก อาจจะออกสามตัวเลยเนี่ย
ค่ะแม่
อันเนี้ย
จ้ะ
แล้วก็ล่าง
จ้ะแม่
หลักสิบ
ค่ะ
สี่
สี่ค่ะ
ห้า
ห้าค่ะ
แปด
แปดค่ะ
สอง
สองค่ะ
สาม
สามค่ะ
วงไปที่แปด
ค่ะ
หลักหน่วย
หลักหน่วยค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
สอง
สองค่ะ
สาม
สามค่ะ
สี่
สี่ค่ะ
ห้า
ห้าค่ะ
วงไปที่ห้า
วงไปที่ห้าค่ะแม่
อืมที่เขาคาดว่า แต่จะเข้าทั้งสองตัวสามตัวเลย
ค่ะ
อืม แม่ก็เลยเก็งไว้ว่า อาจจะเป็นห้าสี่หก ห้าสี่เก้า เก้ากับหกมันคงจะตัวเดียวกันมั้ง
อืม ใช่ใช่แม่คะ
อืม แล้วก็ไอ้ล่างน่ะ มันแปดห้า
ค่ะ
คิดว่าจะต้องมานี่แหละ เพราะว่าบนกับล่างบางทีมันจะมีเหมือนกันไง
อืม ค่ะแม่
อืม อันนี้มันมีห้าบนล่างก็ต้องมีห้า
ค่ะ
แต่ที่เขาเก็งกันอยู่นี่นะ เขาว่าห้าสี่หกประมาณนี้แหละ สามตัวนี้แหละ
โอ้ ค่ะแม่
แต่ว่าไอ้เก้านี่เอามาแทนหกเผื่อมันหัวขึ้นหัวลงเนี่ย
อ๋อ จ้ะ
อ่า นี่แหละ ลองดูเขาวงมากันแบบนี้
ค่ะ
อืม เผื่อมันเข้า
งวดที่แล้วก็ ก็เข้า ก็เข้าศูนย์ศูนย์เลยเนาะแม่เนาะ
ใช่แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันถูกอยู่แล้วแหละ
ศูนย์ศูนย์แล้วก็ ใช่ใช่ค่ะแม่
เพราะว่าเขาก็ซื้อลอตเตอรี่กันนั่นแหละ
อืม จ้ะ ค่ะ
ลอตเตอรี่ศูนย์ศูนย์มันก็เข้า แต่ว่ามันไอ้เลขไอ้นี่เขาเอาไปซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็ถูกอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่าไอ้พวกรางวัลใหญ่ๆมันก็ถูกกันอยู่
ค่ะแม่
เราก็ถูกของเขาเยอะแยะอยู่แล้ว แต่เราไม่ถูก
<laughs> ค่ะแม่อืม
อ่า แต่ลองดูงวดนี้งวดนี้เราจะถูกแล้วไอ้คิดว่าห้าสี่หกนี่แหละ
จ้ะแม่
แปดห้านี่แหละ คิดว่าจะถูกละงวดเนี้ย
ค่ะ
อืม ลองดู
ค่ะคุณแม่
จ้าจ้า
อ่ะเดี๋ยวหนูทวนเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
หลักร้อยนะคะ มีเก้าสี่ห้าศูนย์หกค่ะ
จ้า
หลักร้อยเขาวงที่ห้านะคะ
จ้า
หลักสิบค่ะ มีสองสามสี่ห้าแปดนะคะ หลักสิบบนเนี้ยวงที่สี่ค่ะ
จ้า จ้า
หลักหน่วยบนค่ะ มีเก้าศูนย์หนึ่งสองหกค่ะ อ่า หน่วยบนนี้เขาวงมาที่เก้ากับหกค่ะแม่
จ้า
จ้ะทีนี้ล่างหลักสิบค่ะ มีสี่ห้าแปดสองสามหลักสิบล่างวงที่แปดค่ะ
จ้า
หลักหน่วยค่ะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหน่วยล่างวงที่ห้าค่ะ
จ้า
จ้ะ
ถูกหมด
ได้ค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
อ่า เลขของอาเพื่อนอาจารย์จอยยังไม่มา
อ๋ออ่าเลขล่างมาหรือยังคะเสียงเลขล่างมาหรือยังคะแม่คะ
ยังเลยยังเหมือนกัน
อ๋อ ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยโทรหาแม่อีกทีนึงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้าจ้า
จ้าขอบคุณคุณแม่นะคะแม่คะ
จ้าจ้าลูก
จ้าจ้าคุณแม่โชคดีค่ะ สวัสดีนะคะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางหวยซอง ห้าหมื่น บาทเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะหวยซอง ห้าหมื่น บาทชุดนี้สนับสนุนให้ซื้อ หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าชุดนี้นี่ รุ่นได้หลายรางวัลงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าอ่าสองตัวศูนย์ศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาเข้ามาเบิ่งแนวทางของงวดมือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะพี่น้องคะชุดบนนะคะหลักร้อยค่ะหลักร้อยบนนะคะมีเก้าสี่ห้าศูนย์หกหลักร้อยเพิ่นเน้นห้านะคะสิบบนค่ะมีสอง สาม สี่ ห้า แปดนะคะสิบบนเพิ่นเน้นสี่ค่ะหน่วยบนนะคะเพิ่นอ่าหน่วยบนมีเก้าศูนย์หนึ่ง สองหกค่ะหน่วยบนเพิ่นเน้นเก้ากับหกค่ะพี่น้องคะวันนี้ชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อล่างนะคะล่างหลักสิบล่างค่ะมีสี่ ห้า แปด สอง สามค่ะ สิบล่างเพิ่นวงกลมที่แปดนะคะหน่วยล่างค่ะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน่วยล่างเน้นห้านะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดหวยซอง ห้าหมื่น บาทนะคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องคะสุดนี้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเพราะว่ารุ่นได้หลายรางวัลผู้ที่เพิ่นนำไปซื้อนี่เพิ่นก็ถือทุกงวดอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะและก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากคุณแม่โคราชนะคะและกับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยซอง ห้าหมื่น บาทพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ